หวานเย็นครับโอ้โหเรียกว่า มาได้ประตูครับ ช่วงท้ายครับ ก็ทำให้ตอนนี้นำอยู่2-1ครับ รัชดาฟอเรสเกมนี้ตามหลังนี่ลำบากทีเดียวสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ โอ้ยฟาวครับ โตนี่ต้องระวังครับ ไปทำฟาวหลายครั้งแล้วครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกครับเป็นกิมหรือเปล่าครับยิงไม่ผ่านกำแพงครับ จังหวะสุดท้าย ยังเก็บกลับมาได้ครับหวานเย็น เกม ให้อ้าวจะทะลุช่องให้พลิกลูกนี้เพื่อนไม่รู้ครับนึกว่ามีข้างหลังครับ ขอสั้นๆทันทีครับอยู่ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอยู่ ขวางสนามออกมาทางขวาเป็น หลบมาหนึ่งแล้วมาดูครับยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับให้เร็วมาสวยครับโต มองข้างหน้าอยู่ครับ ต้น แหมคนเดียวเล่นลำบากอ้าวแล้วเปิดเพื่อนเปิดมาไอ้ฉลับจังหวะนี้ออกหลังอีกครับ วันนี้ต้องบอกว่า มันจะไม่เหมือนกับเกมที่แล้วทางด้านรัชดาฟอเรสครับเกมที่แล้วนี่ บอลต้องบอกว่านำอยู่แล้วใช้จังหวะ counter attack ครับมีความเร็วในแดนหน้าครับต้นครับ แต่ว่าเกมนี้แม่มาเจอกับทางด้านหวานเย็นนี่ต้องบอกว่าแล้วสกอร์ตามหลังนี่ถือว่า สกอร์นี้ได้เปรียบโอ้โหแล้วเกมแม่จังหวะนี้เหลี่ยมได้เปรียบครับ ปิ๊กย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกิม เตะ หนึ่งจังหวะหลอกล่ออยู่แล้วดูจังหวะนี้ จะไปเองมาได้ด้วยแล้วไม่ออกครับ ให้เอ้าชันแลบมาต้าพลิกจะยิงโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้ครับมาจังหวะนี้โอ้โห บอลน่ะมาต้องบอกว่ามาเข้าทางพอดีครับจังหวะที่ตอนแรกบอลมันฉลับครับ เกมบางอยู่แล้วก็ จังหวะนี้บางออกข้างไปเลยครับ เกมจะตกต่อมาไม่ผ่านครับเบนดักได้ครับ โต สาดเข้าในมาหลบมาหนึ่งหลบมาสองโอ้โหดูว่ามาเองให้ทะลุไม่ถึงอีกมากแต่บางทีไปเล่นบอลยากเกินไปแล้วจังหวะนี้ฟาวครับโดนเข้าจากด้านหลังครับ โอ้โหคราวนี้โดนใบเหลืองครับเนี่ยไปทำฟาวติดต่อกันหลายครั้งครับกองหลังของทางด้านรัชดาฟอเรสครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ กำแพง2คนเท่านั้นครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์ปิก ตีพลิกมาลูกนี้ตูครับตัดเข้าในมา2คน แล้วไม่ถึงครับโอ้โหง่ายเกินไปจังหวะนี้ล้มไปเองครับ แล้วดูครับตอนสวนกลับครับต้นครับทางขวาครับรัชดาฟอเรสต์เปลี่ยนแกนสวยมากครับซ้ายสุดครับมีเพื่อนอยู่ครับ โอ้โหแต่ตูครับแม่โจเข้าซ้ายยิงทันแหลบออกหลังครับยังมาบล็อกได้ดีนะจังหวะสุดท้ายของหวานเย็นครับ พลิกสวยตรงกลางครับทะลุช่องทางซ้ายโจจับแรกไม่ดีครับยังได้อยู่ครับ เจอเกมครับโจให้ตรงกลางมาข้างในมีจ่ายแล้วพลิกยิงโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับนี่ครับต้นอีกแล้วครับเกมที่แล้วนี่เป็น man of the match ครับ อ้าวเกมตอนนี้กลับมาเสมอ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเอ้าแล้วโอ้โหจังหวะนี้เกือบดักได้ครับรัชดาฟอเรส เกม ให้จักมาต้าพลิกมายังได้อยู่ครับปิ๊กดึงแล้วไหลหลังมาเพื่อนเหลี่ยมไม่ได้เปรียบครับ แล้วจะสวนกลับจังหวะนี้ มาจากด้านหลังครับปิ๊ก บอลไม่ตรงจุดครับจะเล่นเร็วครับรัชดาฟอเรส ตั้งเตะใหม่แล้วเล่นสั้นทันทีครับรัชดาฟอเรสอาร์เบนเข้าขวาไม่ยิงครับต้นแล้วโอ้โหพลิกเข้าซ้ายยิงลูกนี้ทันแลบ ออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของรัชดาฟอเรสครับ ตูมเล่นสั้นครับ ต้น ให้ยัดมาจังหวะนี้ตูครับพลิกไม่ได้ครับคืนกลับมาตรงกลางว่างเลยครับโจทางขวาว่างขวาครับจับแล้วก็ลูกนี้ยิงเอาไปติดพวกเดียวกันเองแล้วเอ้าโหยิงอีกทีไปติดผู้สาประตูครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับมาปิ๊ก ว่าจังหวะนี้ก็ช้าเกินไปครับ โอ้โหนี่จังหวะว่าสักครู่นี่เกือบจะได้ครับยิงไปติดพวกเดียวกันเองครับสำหรับรัชดาฟอเรสเตะมุมไปด้านซ้ายครับย้อนกลับมา เตะเอาคืนบอลลั่นไปเองครับโจ ให้ยัดขนานเส้นมาไม่ผ่านเกมครับเตะทิ้งออกไปได้ครับ ยังได้เป็นบอลทุ่มครับ ทุ่มยัดมาลูกนี้ไม่ได้ครับแม่โอ้โหตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยเข้าใจตำแหน่งครับสำหรับหวานเย็นครับโอ้โหดูว่าตอนนี้ ช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยแล้วสกอร์เป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โห ประตูที่3ถ้าใครได้เนี่ยโอ้โหมีโอกาสเก็บ3คะแนนสูงมากครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ ตั้งเตะอยู่ขยับขยับอยู่ให้สั้นตรงกลางครับ โจครับมาจับบอลไม่ดีแล้วตำรวจจะสวนกลับว่าหวานเย็นเปิดชันแลบ บอลไปชันแลบแขนครับจังหวะนี้เป็นแฮนด์บอลครับตั้งเตะ บริเวณกลางสนามครับ มาแล้วฟรีคิกอยู่ที่บอลจะเป็นปิ๊กครับเล่นสั้นครับกิมแต่งเข้าขวา ยังยิงไม่ได้ครับปิ๊กอีกครั้งหนึ่งโอ้โห แล้วจะไปคืนกับที่กิมนี่ เพื่อนวิ่งถอนลงมาแล้วจังหวะนี้จะกลายเป็นลูกสูตรนี่กลายเป็นเสียไปเลยครับ แล้วตู่ครับให้ทะลุช่องมาต้นซ้ายนี่เน่งๆจับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห กองหลังก็ดันกันขึ้นไปสูงแล้วลงไม่ทันครับหวานเย็นครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่า นี่ครับดันกันสูงเกินไปครับโอ้โหกองหลังอ่ะมีต้องบอกว่าน้อยกว่ากองหน้าของทางด้านรัชดาฟอร์เรสครับ โอ้โหจากตามหลังสองสามครั้งนี่ตอนนี้พลิกกลับขึ้นมาแซงเฉยเลยแล้วมีการเปลี่ยนตัวอีกคนตอนนี้เอาเบลลงมาแล้วสำหรับรัชดาฟอเรสโอ้โห เอาแล้วเกมกลับตาลปัตรซะแล้วครับตอนนี้ จากนำอยู่ดีๆครับหวานเย็นครับโอ้โหตามหลัง 3-2 ครับเอาครับ มาเบลจังหวะนี้แย่สวยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับหวานเย็น ตา ปิ๊ก ตาอีกครั้งหนึ่ง ไถไปแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้เหมือนไม่มีอะไรครับต้าครับ โอ้ไถไปสองคนตรงกลางครับ หลบมาได้แล้วใส่ด้วยขวาไม่เหลือครับเสาแรก โอ้ยิงลูกนี้แน่นอนครับ ขอเล่นสั้นครับโอ้โหอาแล้วแม่เวลายังเหลือเยอะด้วยครับเพราะฉะนั้น ประตูต่อไปสำคัญครับ โจทิ้งมาต้น ให้มาเอ้าแม่จังหวะนี้กิมเป็นธนติครับ แล้วบังสวยจังหวะนี้ครับอยู่ ได้เป็นลูกทุ่มครับ ภูมิขนานเส้นมาลูกนี้โอ้โหจะเอาไปได้หรือเปล่าต้น หลบมาได้หนึ่งคน แหมจะหลบสองไม่ผ่านเข้าขวาจริงปัดทิ้งแล้วก็แหมต้องช่วยกันเตะครับกิมเอาแล้วไปแย่งกันเองจังหวะสองยังได้อยู่แล้วชาบอเลสให้ตรงกลาง ว่าครับเปิดยัดแล้วโอ้โหต้องชมผู้สาประตูยังไม่พ้นตายเตะทีนึงติด ปั๊มกันจังหวะสองโจเข้าขวาบัง ล็อกเข้าซ้ายทีนึงจะแตะไม่ผ่านติเอาลูกไปรอบอลจังหวะนี้เอาถึงอีกครับทางซ้ายครับยังได้ครับรัชดาบอลเลสบางอยู่แล้วติแย่งที่บอลครับไถมาได้ครับ ข้างหน้าไม่มีใครต้องรอเพื่อนก่อนครับติวนกลับไปตั้งกันใหม่ผู้สาตัวครับเบน ไปเอามาทางขวาเกมโอ้โหให้ขนาดเส้นสวยด้วยครับเอาครับขึ้นมาสวยครับหวานเย็นไป เปิดมาที่กว้างจังหวะนี้ผู้สาตัวโอ้โห super save ครับ เอาแล้วจังหวะนี้ปิ๊กไหลไม่ถึงครับโอ้โหนี่ครับ ลูกเกมแบบนี้ตอนนี้ต้องเปิดหน้าแรกเลยครับ ใครจะแม่นกว่ากันครับ เล่นสั้นทันทีครับหวานเย็นกิน ไปเอามาทางขวาเตะ โยกเข้าในหลบมาหนึ่งหลบมาสองแล้วจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านอยู่เตะฉลับโส เบน แล้วต้นเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรครับปล่อยบอลกันดอนแล้วใส่ที่ซ้ายครับโอ้โหบอลเลี้ยวเห็นเห็นครับ โอ้โหยิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหต้นอีกแล้วครับ โอ้กดที่ซ้ายลูกนี้หายเลยครับ
เอาสัญญามาดิเดี๋ยวเซ็นสัญญาให้ตัวหนึ่ง
ตัดทิ้งครับ
เอาสัญญามาเดี๋ยวเซ็นสัญญาให้ตัวหนึ่ง
เรามีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามของหวานเย็นครับใครจะออกครับโอ้โหต้องเอาต้องลงมาครับ
ตัวไหนแล้วเนี่ยมึงจะตั้มมึงจะเซ็นตัวไหนแล้วเนี่ย
เตะมุมกันด้านซ้ายครับดูครับต้าย้อนกลับมาไม่ถึงเพื่อนครับโดนเตะทิ้งออกไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เตะสั้นๆครับกิม เกม ขอเล่นสั้นหน่อยเตะ โยกเข้าในแล้วขวาทางขวาลูกนี้ ยังมาได้ครับ รัชดาฟอเรสแล้วดูครับต้นอีกแล้วครับดึงบอลหลอกลูกนี้ลงอีกทีนึงไม่ผ่านเกมไปแย่งสวยครับแล้วจะสวนกลับจ่ายบอลติดยังไปได้ครับไม่ครับโอ้แล้วเพื่อนดิ้นไม่ได้จังหวะเพื่อนในขาตายไปแล้วครับ ไม่คิดว่าบอลมันจะลอดขาผู้เล่นแบบตรงข้ามมาครับโอ้จังหวะนี้ครับไปครับไปจุดดิ้นครับก็มันเสียจังหวะไปครับ แล้วตั้งเตะจากปากประตูครับรัชดาฟอเรสครับอยู่ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านกิมครับ ไปกระโดดทางขวามีติ จับบอลกลับมาไม่ได้ครับลูกนี้ออกข้างไปก่อนครับ เวลาเนี่ยมันยังเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นก็ยัง ต้องบอกว่ายังมีเวลาครับก่อนหน้านี้หวานเย็นก็ตีเสมอมาแล้วจากต้าครับ เบน ลุยขึ้นมาสวยแล้วตัดเข้ามาตรงกลางโอ้โหเกมยังถือว่าช่วยเซฟชีวิตไปเลยครับจังหวะนี้เอ้าแล้วปิกโอ้โหปิกจังหวะนี้เล่นยากครับกิมโอ้ให้มานี่ข้างหน้ายังไงครับ โอ้โหดักได้แล้วต้า เจ้าผิวลูกนี้ไม่ได้แล้วเสียเป็นลูกฟาวล์ครับมาโอ้โห ยูนี่ต้องระวังเลยครับโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับ โอ้เจอกับต้าต้องบอกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงครับคู่นี้
ชัวร์เลยตอนนี้ เดินยังลำบากเลย ขวา เอาไปสลิมไปสลิมนี่กลับไปแต่งตัว
เอาแล้วลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับฟรีคิกของหวานเย็นครับ โอ้แล้วเป็นต้าอีกแล้วครับพี่ตีเสมอคราวที่แล้วก็เป็นต้าแล้วคราวนี้ก็เป็นต้าครับโอ้ถ้าเกมนี้พวกเขาไม่แพ้นี่ต้องบอกว่าโอ้โห
อ๋อความสนุกกลับมาช่วงท้ายเกมเนี่ย5 นาทีสุดท้ายนี่แหละครับ
ใช่ครับโอ้โหเกมยังไม่จบแน่นอนครับแบบนี้
โอ้โหเกมนี้เสมอกัน 4-4 นี่เหลือเชื่อจริงๆสกอร์มันโมโหลานจริงครับ เดี๋ยวสั้นๆครับให้ทางด้าน มาติ๊กอีกทีหนึ่ง สอง คลิปไม่ตรงกลางโอ้โหต้านี่รอตวัดอยู่แล้วครับ
ได้หมดอ่ะไป
บอลกลับมาที่โจ ขนานเส้นขึ้นมาต้นโอ้โหต้นนี่เท้าซ้ายเนี่ยธรรมชาติจริงๆครับ แล้วลูกนี้โดนเกี่ยวล้มลงไปครับ จังหวะเนี่ยบางทีก็หนักกันก็เข้าไปทักทายขอโทษขอโพยไปครับ
แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของรัชดาฟอเรสครับอยู่ที่บอลจะเป็นทางด้านต้นครับ วิ่งมาผ่านโค้งบอลชันแลบแล้วก็โอ้โหเกมไม่ให้ออกหลังแต่มันก็ออกอยู่ดีครับจังหวะสุดท้ายครับ พยายามจะตามไปเก็บแต่ว่าบอลมันล้นออกไปครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของรัชดาฟอเรสครับ เปิดยัดมาเสาแรกยังเตะทิ้งเอ้าเตะแป้งยังได้อยู่ครับหวานเย็น ไปจะสวนกลับแทงทางขวามาที่ตีครับจะสวนครับหวานเย็น3คนข้างหน้าตี โดนแหมดีเลยนิดนึงต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับกิม สไตล์เดียวกันเลย สไตล์เดียวกันเลย เหมือนกันเด้ มาเอาจ่ายมาแล้วโอ้โหลูกนี้ ลึกไปหน่อยครับตอนท้ายยังได้ครับเบน จ่ายทะลุช่องไม่ดีครับตีดูครับผูกเข้าไปข้างในครับไปมีช่องว่างลูกนี้มาแตะลอดขามายิงยัดเอากลายเป็นดีหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหบอลมันย้อนหลังครับ เกือบจะกลายเป็นดีเมื่อสักครู่ครับ
แต่จริงๆเนี่ยแต่แล้วตั้งหลักเลยแหมมีหลักได้ยิงด้วยครับเนี่ยแต่ทางด้านปิ๊กนี่ยิงลูกนี้ปลดไปเฉยเลยครับ ขอไปทางด้านซ้ายครับทางด้านขวา มาให้เบล จะแทงให้ทางด้านโสโดนตัดแล้วเกม เติมขึ้นมาโอ้โหจะให้ทางด้านต้ายังได้ทีครับหลุดทางขวาตีซ้ายลูกนี้โอ้โหเข้าบอลจังหวะนี้ต้องระวังนิดนึงครับ
โอ้ยดูเพื่อนด้วยครับหวานเย็นครับดูเพื่อนด้วยครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงนี่ใจเย็นๆขอโทษเพื่อนด้วยครับ รู้จักกันอยู่แล้วครับยังไงก็ขอระมัดระวังกันด้วยครับเจ็บมานี่ไม่คุ้มครับ
ระมัดระวังกันนิดนึงครับ
แล้วฟรีคิกเปิดโอ้โหนี่กายัดเสาแรกเลยครับผู้ต่อสู้ยังต้องบอกว่ายังไม่เสียสมาธิจังหวะนี้ปัดทิ้งได้ครับ
โอ้โห โอ้โหใจคอ กาจะยิงยาเสาหนึ่งเลยครับ ต้องลูกนี้โอ้โห จะเปิดจะบอกว่าเปิดก็ไม่ดีครับจะบอกให้ยิงก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะ
เราจะมีเปลี่ยนอีกคนครับเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหจะเอาทางด้านเบิร์ดลงมาครับสำหรับรัชดาฟอเรส ไปแล้วฟ้าว่าจังหวะนี้ แหมรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย พออยู่ในเกมนี่ต้องบอกว่าเหมือนคนที่รู้จักกันครับ
อย่างว่าครับสีเสื้อไม่เหมือนกันนะตอนนี้ เล่นก็เต็มที่ครับ หนักกันไปก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ เกมโอ้โหโสบโมงตัดหน้าก่อนครับ ไปตั้งกันใหม่เลยรัชดาฟอเรส มาต้นพลิกได้ลูกนี้ก็ยังทำเกมไม่ได้ครับ เอามาที่ต้าแทงมาตีจับสายแปะลูกนี้ไปยิงซ้ำอีกทีนึงโอ้โห
โอ้นี่กะจะแปรเน้นทิศทางแล้วครับนี่พยายามเน้นแล้วครับปิ๊กครับลูกนี้ปกติส่วนใหญ่ใส่เต็มข้อแต่ว่าจังหวะนี้เน้นที่จะแปรแล้ว มันหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับ
จริงๆเสาสองเนี่ยแม่ต้าก็ยืนอยู่ด้วยครับคุมด้วยตรงนั้น โอ้โหแต่บอลมันมาน้ำหนักเนี่ยมันแรงและเร็วมากครับ มันไม่ทันที่จะ ได้แปลงจริงครับ วันนี้แหมเป็นการดวลกันเท้าซ้ายเลยต้นกับตีครับ เล่นเร็วเขี่ยมาหลุดไปทางด้านขวายิงลูกนี้ก็หลุดกรอบครับ
เหมือนจะพยายามกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเพนครับ จังหวะสุดท้ายยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับ
อ๋ออยู่ในช่วงท้ายแล้วครับตอนนี้ใครได้ประตูน่าจะหมายชัยชนะได้เลยครับ3คะแนนเนี่ยอาจจะอยู่ในกระเป๋าได้ถ้าได้ครับ
ก็ โอ้โหเสมอกัน 4-4 แบบนี้ ก็ต้องบอกว่า ไม่ว่าสกอร์จะออกมาหน้าไหนต้องบอกว่าทั้งสองทีมก็สุดๆแล้วครับอ้าวจังหวะนี้ เพื่อนนี่ล่วงลงไปครับทางด้านหวานเย็นครับ พยายามจะไปเบียดครับลูกนี้แต่ว่ามาต้องบอกว่าช้ากว่าครับ กิม ติ๊ก หลอกสวยครับเราให้ตรงกลางมาต้อง คืนมากิมแต่จังหวะเดียวเกมแล้วมีพื้นที่ครับให้ทะลุช่องมา เปิดคืนไม่ผ่านแล้วเบิร์ดจะสวนกลับครับให้ลูกนี้แล้วหลุดขึ้นมาเป็นแผนครับลูกมาเล่น จังหวะนี้ลุกมาแล้วโอ้โหเบิร์ดไปตุ้งนี่บอกว่าล้มไปเองครับจังหวะนี้ โอ้ถ้าไม่ล้มในตรงกลางเพื่อนรออยู่แล้วครับ
จริงๆเจ้าตัวพยายามล้มแล้วกวาดไปให้เพื่อนตรงกลางมีต้นเนี่ยมันกวาดไม่โดนนะเอาไม่พูดว่าทำเพลงครับเตะ มาขวาตัวต่อตัวแต่ลอดดาเฉยเลยครับลูกนี้ แล้วยิงซ้ายโอ้โหหลุดกรอบเฉยเลยครับโอ้โห
โอ้นี่ทำดีทุกอย่างแล้วครับแม่แต่ลอดขากันแล้วแต่หลบอีกคนก็แล้วแล้วยิงก็ไม่ดีเองครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับมีเวลาไม่มากไม่น้อยครับ
โอ้โหตัวต่อตัวนี่แหมไวจริงๆนะเตะ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับเอาทีนี้เป็นทีของต้นบ้างครับต้นแต่ไม่ได้ยิงครับลูกนี้ โอ้โหจังหวะเนี่ยตอนนี้มันทั้งเตะทั้งต้นนะครับดูว่าใครจะได้จากจังหวะแบบนี้มากกว่ากันเอาล้มง่ายไปครับลูกนี้ต้น ตองออกไป ทางด้านซ้ายแล้วตามไปเก็บอีกทีนึงโดนผู้รักษาประตูเนี่ยออกมาสกัดออกข้างไปครับ
เด่นที่บอลครับจังหวะนี้ครับ แต่เข้าขวาจิ้มทิ้งออกมาได้ เปลี่ยนแกนออกมาจังหวะนี้อาเบิร์ตจะสวนกลับครับ ตามบอลกับกิมเอาชนะมาได้ ให้ตรงกลางโอ้โหต้องเตะทิ้งครับโจ ตีมาอีกแล้วครับดูครับจังหวะนี้แล้วจะสวนกับต้นถึงก่อนแล้ว มาผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับรัชดาฟอเรสครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับยังไงให้แสดงสปิริตนิดหนึ่งครับ ให้เกียรติ
ใช่
ทีมฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ตัวท่านเองครับยังไงเป็นการแสดงสปิริตครับจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ยังไงเดี๋ยวขอโทษกันครับ
อ๋อเกมจบไปแล้วครับเกมจบไปแล้วครับ
ไม่ต้องไปเถียงกันครับยังไงก็
ใช่ครับผู้ตัดสินตัดสินไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะจับไม้จับมือกันครับใช่ครับไม่มีอะไรครับ
ตัดสินไปแล้วครับ
จังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างก็ขอโทษกัน